เชิญเลยนะครับท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงครับพี่น้องเข้ากล่องนะครับ และวันนี้ท่าน และยังได้รับเกียรติครับจากท่านผู้ว่าการจังหวัดกาญท่านก็ จังหวัดกาญจนบุรีครับท่านก็มามอบสิ่งของ ข้าวกล่องน้ำดื่ม ในครั้งนี้ด้วยนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีก็มีทั้งหมด สิบสาม อำเภอนะครับ เราก็เชิญทุกๆอำเภอครับได้ จัดกิจกรรมแบบนี้นะครับเพื่อจะ มอบสิ่งของ สิบเก้า ในครั้งนี้ครับ
วัคซีนก็น่าจะมาประมาณปลายๆ
ตอนนี้ท่านผู้ว่าก็กำลังทำอาหารอยู่นะครับเดี๋ยวท่านก็ ทำเสร็จก็ท่านก็จะนำมามอบให้กับพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีทุกท่านนะครับ และก็ชาวอำเภอทุกท่านครับได้
เดี๋ยวจะทยอยครับนายทยอยได้
เชิญนะครับท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ
ก็เอาปิด เอาปิดไว้
โรไทย กำนันผู้ใหญ่บ้านของ อำเภอท่าม่วง
ไม่ได้มุมไม่ได้มุม
โควิด สิบเก้า ในครั้งนี้นะครับ
เปิดไฟยังครับ
ไฟอะไร
เชิญเลยครับท่านคัดกรองก่อนนะครับพี่น้อง ชาวจังหวัดกาญจนบุรีทุกท่านนะครับ
โอ้โห
วันนี้อำเภอท่าม่วงเมืองดูแลตัวของท่านเองให้ดีก่อนนะครับ ต้องดูว่าวันนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดกาญจนบุรีครับท่านจะทำเมนู อะไรให้กับพี่น้องชาวอำเภอท่าม่วงครับได้รับประทานนะครับตอนนี้ท่านก็กำลังทำอาหารอยู่นะครับ กำลังปรุงพิถีพิถันอยู่นะครับอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวท่านก็จะนำมามอบให้กับพี่น้อง ชาวอำเภอท่าม่วงเมืองของคนดีนะครับ ได้รับประทานอาหารและก็น้ำดื่ม ท่านที่เดินทางมาถึงนะครับรบกวนไปเข้าแถว เว้นระยะห่างนะครับ ผ่านจุดคัดกรอง ท่านที่ มีพี่น้องนะก็บอกต่อไปนะครับ ตอนนี้เราจะมี สิ่งของพี่น้องบางคนยังไม่ทราบนะครับก็สามารถโทรติดต่อได้ ให้มารับสิ่งของในครั้งนี้ได้นะครับ เว้นระยะห่างกันด้วยนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ เดินทางไปไหนก็รบกวนใส่หน้ากากอนามัยครับเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะครับ ทำกิจกรรมทุกครั้งก็รบกวนล้างมือทุกครั้งนะครับสัมผัสได้ก็คือมือเราครับมือเราต้องไปสัมผัสสิ่งของบางท่านอาจจะไป ปั๊มน้ำมันเข้าห้องน้ำไปใช้กับหลายๆท่านนะครับก็หลังจากนั้นก็ล้างมือนะครับทุกๆครั้ง ที่เรารับสิ่งของหรือสัมผัส ต่อสิ่งอื่นๆนะครับ ก็รบกวนล้างมือ
ได้เลยครับออกได้เลยครับ